สวัสดีค่ะ วันนี้คุณยายขายบ้านพามาชมบ้านผ่อนตรงอีกแล้วนะคะ หลังนี้อยู่ที่โครงการสวนบัวค่ะ สันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ มีบ้านง่ายๆสไตล์คุณยายขายบ้านนะคะ บ้านหลังนี้ค่ะ เนื้อที่ 50 ตารางวา มีทั้งหมด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ บริเวณที่จอดรถค่ะ กว้างๆเลยนะคะ จอดรถได้มากกว่า 2 คันค่ะ ส่วนทางด้านนี้ค่ะ จะเป็นโซนสีเขียวค่ะ ลูกค้าสามารถปลูกต้นไม้ตกแต่งสวนได้ตามใจเลยนะคะ เราไปดูด้านในบ้านกันค่ะ ด้านในบ้านนะคะ เราจะยกพื้นขึ้นมาค่ะ ยกพื้นขึ้นมาระดับบันได2ขั้นนะคะ เข้ามาถึงเราก็จะพบกับห้องโถงขนาดใหญ่ค่ะ ที่นี่นะคะเราติดในเรื่องของ มุ้งลวดเหล็กดัดไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ห้อง master bedroom ค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ สามารถตั้งเตียง 6 ฟุตได้อย่างสบายๆ อีกเช่นเคยค่ะ ติดเหล็กดัดมุ้งลวดให้เรียบร้อยแล้ว และที่สำคัญที่นี่เราแถมแอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ห้องน้ำของห้อง master bedroom ค่ะ ห้องต่อไปค่ะจะเป็นห้องนอนที่2นะคะสำหรับสมาชิกในบ้านค่ะ ห้องนอนห้องนี้ก็ขนาด3 คูณ 4 เมตร สามารถตั้งเตียง 6 ฟุตได้เช่นเดียวกันนะคะ มุ้งลวดเหล็กดัดมีให้พร้อมค่ะ ชมห้องนอนห้องที่3ค่ะ ห้องน้ำห้องนี้จะเป็นห้องน้ำส่วนกลางของในบ้านนะคะ เครื่องทำน้ำอุ่น rain shower เรามีให้พร้อมแล้วค่ะ ห้องต่อไปค่ะ ห้องครัวเราไปดูกันเลย ห้องครัวนะคะ hood ดูดควันค่ะเตาแก๊สแบบฝังเคาน์เตอร์ครัวสวยๆ มีที่เก็บของให้ ซิงค์ล้างจานก็มีให้พร้อมแล้วนะคะ ถัดจากห้องครัวค่ะ ไปชมลานซักล้างกัน อย่าลืมนะคะ มีบ้านง่ายๆ สไตล์คุณยายขายบ้าน ชอบบ้านหลังนี้ติดต่อคุณยายเข้ามาได้เลยค่ะ